สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องแนะนำตัวก่อนนะคะ มนบ้านครีมค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงสำหรับกระแส AHA 70% ที่ตอนนี้มีคนลอกเลียนแบบเยอะ มนเองเนี่ยก็จัดการมาหลายวิถีทางมาก คือเจออยู่เรื่อย เจอบ่อยมาก ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมีการก๊อปเลียนแบบสินค้าทั้งพยายามจะเลียนแบบทั้งเนื้อเจล แล้วก็สติกเกอร์ที่เห็นกันอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะมีที่ดอนเมือง อันนี้บอกก่อนเลยว่า มีหลายร้านเหมือนกันค่ะที่เป็นของปลอม เดี๋ยวเราจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ว่าระหว่างของจริงกับของปลอมนั้นมี ลักษณะสีของเนื้อเจลเป็นยังไง แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยมันมีความแตกต่างยังไง อันนี้มนจะทำเป็นป้ายติดเอาไว้นะคะ ว่าอันไหนเป็นของจริง อันไหนเป็นของปลอม คราวนี้เรามาดูกัน เอาตก อันนี้เลยก็เดี๋ยวมน test ของที่ว่าเป็นตัวก๊อปของเราให้ดูนะคะ มนจะทาอยู่ที่แขนข้างขวา อันนี้คือไม่ใช่ของเรานะคะ แล้วกลิ่นก็จะไม่ใช่กลิ่นของผลไม้ กลิ่นจะฉุนมาก ส่วนอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นของร้านเรานะคะ ของแท้ สนใจสมัครตัวแทนจำหน่ายได้ที่คุณแอม คุณแป้ง เป็น dealer แล้วก็เป็นตัวแทน VIP รายใหญ่ของเรา อันนี้เป็นเจลของเรานะคะ สังเกตดูเนื้อจะข้น แล้วก็เจลจะใส ไม่ขุ่นมาก มันจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะว่าของเขาเนี่ยจะไม่ซึมเลย ของเขาเนี่ยจะลอย จะเป็นเหมือนน้ำอะค่ะ แต่ของเราเนี่ยเนื้อจะข้น เนื้อข้นอย่างนี้เลยนะคะ สังเกตดู แต่ของเขาเป็นแบบนี้ แขนข้างนี้ของมนเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆเลย เสร็จแล้วเนี่ยของเขาพอทาไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ซึมนะคะ มันจะเป็นน้ำแบบนี้ค่ะแต่ของเราเนี่ยพอลูบไปแล้วก็จะซึมเลย เดี๋ยวมนจะให้ดูความแตกต่าง นะคะ พอทาไปแล้วเนี่ย อ่ะ ดู ก็ยังของเขาก็ยังไม่ซึมอีกนะคะ เห็นไหมคะว่าของเราซึม แล้วรู้สึกว่าแขนข้างซ้ายของมนจะขาวกว่าข้างขวาด้วย ไม่รู้สิ ใช่ไหมพี่วิมนะ เหมือนแขนข้างนี้ของมนจะขาวกว่า จริงๆนะดูสิของเขาไม่ซึมนะคะ มนบอกก่อนเลย ถ้าใช้แล้วเกิดอันตรายอะไรเกิดขึ้นทางร้านเราก็ไม่ได้รับผิดชอบ เพราะว่าไม่ใช่ของเรานะคะ ส่วนวิธีการดูที่ข้างขวดว่าอันไหนเป็นของจริงอันไหนเป็นของปลอมอ่ะลองดูกันนะมนสอนให้ดูชัดๆใกล้ๆนะคะเห็นไหมเอ่ย อันนี้ของแท้เนาะ อันที่ไม่ได้ติดอันนี้อ่ะพี่บีมถืออันนี้นะ นี่ค่ะลักษณะสติกเกอร์ของเขาก็คือซีล็อกของเรามาโดยตรง ก๊อปปี้มาเห็นเลยคือตัวหนังสือจะใหญ่นะคะแต่ของเราเนี่ย ของเราตัวหนังสือจะละเอียดกว่าแล้วก็เห็นได้ชัดเจนเห็นไหมเอ่ย อ่าฮะ นะคะมีเลขที่ใบรับแจ้งชัดเจนนะคะ อ่าฮะ ถ้ายังไงเนี่ยลูกค้าที่ซื้อไปแล้ว ใช้ แล้วก็ รู้ มนจะบอกยังไงดีถ้าสมมุติว่าใช้แล้วเนี่ยตัวนี้นะคะถ้ารู้ว่าไม่ใช่ของร้านเราถ้าไม่ใช่กลิ่นของผลไม้หมักบ่มถ้าไม่ใช่กลิ่นของผลไม้หมักบ่มของร้านเราเนี่ยกลิ่นมันจะของร้านเรากลิ่นจะไม่ได้หอมมากนะคะเราบอกก่อนเลยเพราะเป็นผลไม้หมักบ่มจริงๆแต่ของปลอมเนี่ยกลิ่นจะหอมแล้วก็ฉุนมากซึ่งเป็นสารเคมีโดยตรงมนว่านะในความรู้สึกของมนแต่จริงๆแล้วตัวนี้เป็น DNA ที่ได้สกัดได้จากผลของสับปะรดแล้วก็ผลไม้หมักบ่มนานาชนิดตัวนี้ก็คือเป็นสารสกัดจากAHA ก็คือกรดผลไม้ต่างๆนานาเนี่ยซึ่งช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวที่หมองคล้ำให้หลุดลอกออกไปแต่ว่าลอกเป็นขุยๆนะคะไม่ได้เป็นแผ่นน่ากลัวแต่อย่างใดฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มนการันตีว่าใช้แล้วขาวจริง confirm ค่ะ สำหรับวันนี้มนฝากเอาไว้เนาะว่าวิธีการสังเกตสินค้าจริงแล้วก็ปลอมดูได้ง่ายๆอย่างที่มนบอกก็คือเนื้อเจลแล้วก็สติกเกอร์แล้วต่อไปถ้าสมมุติว่ามีก๊อปหรืออะไรอีกมนก็คงจะต้องมีวิธีการดูมาฝากอีกเรื่อยๆอะค่ะเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีของปลอมระบาดเยอะมนก็เป็นห่วงลูกค้าที่ใช้ของเราแล้วก็คือไม่อยากไปให้ซื้อของปลอมมาใช้เนาะเพราะว่าเราก็ตามเช็ดตามล้างบ่อยเหลือเกินสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ